สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ZSilver ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ทางด้านพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ
Well, once again, I'm Martin Tyler, and this is
ผม วันนี้ ครับเชลซีต้องเจอกับฟูแล่มครับในศึกลอนดอนดาร์ บี้คู่หนึ่งนะ
So it's Chelsea against Fulham.
ครับที่ไม่ใช่
It's a bigger game always.
ดาร์บี้คู่ใหญ่ใน สัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผม
We've said this before.
สัปดาห์นี้ลอนดอนดาร์บี้คู่
Fulham, it's their game, isn't it, really?
ใหญ่นั่นก็คือทางด้านอาร์เซนอล
And Chelsea have got other <laughs> rivalries, if you like, bigger opposition
กับ Tottenham Hotspur ครับ ส่วนนัดนี้ครับเชลซีกับฟูแล่มบอกเลยว่าทั้ง 2ทีมนี้ครับ
play, even in Fulham, special. Yeah, it is special.
แตกต่างกันเช่นกันนะครับเพราะว่าอันดับนี้ฟูแล่ม
On their own patch, they play life difficult,
ก็อยู่อันดับที่ 20 ครับเช
generate a really good atmosphere, so it'll mean a lot to them here today.
ลซีอยู่อันดับที่ 4 เพิ่งไปสะดุดแพ้ทางด้าน Tottenham Hotspur ครับ3-1และทำให้เชลซีเป็นแพ้ทีมที่แพ้ใน
Really anticipating something special from him here today.
ฤดูกาลแรก ภายใน 3 ทีมนะครับผมเพิ่งแพ้ครับ
2 goals in his previous match and two really good ones as well.
เพิ่งแพ้สำหรับเชล ซีครับ มิโตวิชครับผมกองหน้าคนนี้ครับเพิ่งไป ชนะมาด้วยแล้วก็พาทีมฟูแล่มชนะซาแฮมตันมา3-2ด้วยนะครับผมก็2ทีมนี้แตกต่างนิดนึงครับซาแฮมตันเพิ่งชนะส่วนเชลซีครับเพิ่งแพ้ครับผมไม่ใช่เพิ่งชนะหรอกครับผมเพิ่งแบบ นะครับชนะแบบว่าโอ้โหน่าภาคภูมิใจครับทางด้านซาแฮมตันก็ไม่ใช่ทีมเล่นๆนะครับผม วันนี้ครับเชลซีก็จัดชุดเดิมครับเอ็นโกโลกองเต้ก็ยืนตำแหน่งเดิมครับไม่ย้ายมาอยู่ตรงกลางสักทีครับตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือกองกลางตัวกลางนะก็ยังเป็นทางด้านจอร์จินโญ่อยู่นะครับ
Here's the Chelsea lineup.
เรามาดู line up เชลซีกันก่อนเลย
David Luiz starts.
เชลซีมาในระบบ 4-3-3 ครับวันนี้กองกลางตัวรับไม่ใช่เอ็นโกโลกองเต้ครับยังเป็นจอร์จินโญ่เหมือนเดิมนะครับผมและเรามาดู line up ของคู่แข่งกัน
Teammate, they hunt
มิดฟิลด์ของฟูแล่มครับที่น่าจับตามองในวันนี้นะครับนั่นก็คือซีรีส์นะครับผม นะไม่รู้ว่าวันนี้จะโชว์ฟอร์มโหดขนาดไหนนะครับผมส่วนทางด้านมิโตวิชนะครับกองหน้าร่างยักษ์ของทางด้านฟูแล่มวันนี้ก็ลงประจำการนะครับผมฟอร์มกำลังเข้าฝักเข้าฝาส่วนเชลซีครับฟอร์มกำลังตกครับผมไม่รู้ว่าทางด้านยูโรปาลีกเป็นยังไงวันที่ผมทำนี้เช ลซีก็จะลงเตะ
Decision is a throw. It was a fair tackle.
ยูโรปาลีกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นี่แหละครับผมไม่รู้ ว่าจะเรียกขวัญกำลังใจกลับมาได้หรือไม่นะครับก็แพ้นัดแรกก็เพิ่งแพ้นัดแรกในทางด้านพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็แฟนเชลซีอย่าไปซีเรียสครับแล้วก็อย่าไปเครียดให้กับทางด้านมาริ
Tom Cairney. Donald.
เซโอซารีครับแกเพิ่งทำทีมได้ไม่นานเองนะครับถ้าให้พูดถึงนะครับผมแกขอเวลาไม่นานครับเดี๋ยวความสำเร็จของแผนระบบซารีเกมจะ
He can clear it here. Kovacic. Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting.
เห็นผล ทันทีนะครับผม คอร์สบอลมาก็ติดบล็อกครับสำหรับมา
Good defensive play, no cross,
คอสอลองโซ
no danger now.
ก็ต้องพูดเลยว่านักเตะต้องใช้เวลาปรับตัวกับระบบซารี่นิดนึงครับเพราะว่าอันโตนิโอคอนเต้2 ปีที่ผ่านมาที่เล่นระบบหลัง3นะครับทำให้นักเตะเชลซีบางคนชินแล้วก็คุ้นเคยกับระบบนั้นไปอย่างดีครับ
Kevin McDonald. Mitrovic. Mateo Kovacic.
เช่นให้สังเกตดูทางด้านกวนต้านะครับผมบางเกมแกก็ไม่ค่อยเติมนะครับแกนึกว่าแกเป็นกองหลังตัวที่3นั่นเองนะครับผมนะครับ ก็มาคอสอลองโซครับบางครั้งก็เติมครับ
Hazard.
วิงแบ็กครับเติมแหลกเติมลานเติมจากกองหน้าเลยครับแล้วก็ลงมาไม่ทันครับ
Working hard just to see.
เราก็ได้เห็นแต่บาง จังหวะครับดูจังหวะวิลเลียนคอสมาจังหวะนี้โค
Chance from Willian. Really good chance, no one on it.
วาซิชซัดลูกนี้โอ้ โหจักรยานอากาศไม่ค่อยดี
Tried to get the right contact there,
เท่าไหร่ครับสำหรับมัตติโอโค
but couldn't quite manage it.
วาซิช
Yeah, he's ended up looking a little bit Silly, but if you don't try those things, you're never going to succeed, are you?
นี่ครับ ผมโอ้โหบอลเล่ยิงอันนี้ เล่นยากไปหน่อยครับโควาซิช ผู้รักษาประตูของทางด้านฟูแล่มครับยืมมานะครับผมคนนี้ครับลิโก้ครับเป็นผู้รักษาประตูจากลาลิก้าน่าจะเป็นอยู่ทีมเดียวกับเกปาอารีซาบลาก้าแน่ๆนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมถ้าอยู่กับเกปาก็น่าจะเป็นมือ2ครับ
Cut out, it'll be a throw.
ส่วนเกปาก็เป็นมือ1ก็ออกมาจากทีมทั้ง2 คนมือ1 มือ2ครับทำให้ทีมที่
Now Willian.
เกปาต้องออกมาครับต้องหาผู้รักษาประตูคนใหม่ครับ
Kevin McDonald.
วันนี้ครับให้พูดถึงอดีตผู้เล่นของเชลซีอย่างอันเดโชเล่ครับก็ลงสนามให้กับทางด้านฟูแล่มในวัน
McDonald.
นี้นะครับผม
And in he goes with the tackle.
ตอนต้นฤดูกาลนะครับก็ไม่คิด ไม่ฝันว่าเขาจะมาฟูแล่มนะครับแต่มีข่าวว่าจะย้ายทีมแต่ไม่คิดว่าจะเป็นฟูแล่
Now Willian.
มนั่นเอง
He's given it straight to the opposition.
นะครับผม มีข่าวกับนู่นโอ้โหที่ผมสังเกตดูก็เอเวอร์ตันเซาท์แฮมป์ตันพวกนี้ครับผมก็มีข่าวว่าจะดึงอัน เดโชเล่มาสุดท้ายครับดีลนี้ก็จบ
Tom Cairney.
เป็นของฟูแล่มครับใส่
Andre Schürrle.
เบอร์ 14 เบอร์โปรดของเขาเลย
That's a good challenge.
ทางด้านอัน เดชูเล่ก็เคยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเห็นอย่าง
Marcos Alonso.
นี้นะครับ
David Luiz.
รู้สึกว่าตอนที่เป็นแชมป์แกก็ถูกปล่อยตัวในครึ่งฤดูกาลนะครับผมก็โชเซ่มูรินโญ่น่าจะส่งเหรียญทองของพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ไปแล้วล่ะ
Mateo Kovacic. Morata. Kovacic. Hazard.
แล้วก็มีข่าวว่าแกไม่รับ
Conte.
จะไม่เอาอะไรประมาณนี้ครับผมจบไม่ค่อยสวยสำหรับอันเดชูเล่ครับ แต่แกก็ยังโอเคยังรักเชลซีอยู่ครับผมอินสตาแกรมแกก็ยังไป follow เชลซีอยู่นะครับ แล้วก็ follow นักเตะเชลซีบางคนอยู่ครับไม่เหมือนใครบางคนนะครับผมไอ้ค่าตัว35
Tom Cairney.
ล้านปอนด์ตอนนี้ก็
Got the ball back, the interceptor got it for them.
ตรงเป็นตุงครับทีโบกูตุงนั่นเองนะครับผม unfollow เชลซีเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่า unfollow หรือไม่เคย
Kevin McDonald,
follow เลยซ้ำ ไป
excellent vision.
นะครับ แล้วดูเลี้ยงจี้มา ยกมา
Trying to pick out someone in the centre.
จังหวะนี้ มงคีออกไปก่อนครับทางด้าน
Good clearance.
อาลองโซอาซามองให้กับจอร์จินโยไหลมาที่ โมรา ต้าครับโปล้ำหน้าชั้นดี
That's cut out.
เป็นนักเตะคนเดียวที่มีเปอร์เซ็นต์การล้ำ หน้า
Support coming from his teammates.
เยอะ นะครับไม่รู้ว่าประมาณ15 หรือ 16 ครั้งนี่แหละครับเยอะกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับผมเยอะกว่า
McDonald.
มากๆด้วยเยอะกว่าทางด้านลูกากูที่เก็บ
Kevin McDonald.
clean sheet 10 นัดนะครับ
Andre Schürrle.
ไม่ยิงเลยครับผมลูกากูนะครับ
Can go in from here.
โดนแซวครับสากครับพอๆ
Gets his cross in.
กับโมราต้าเลยครับลูกากูครับผม
Defended well.
โมราต้าสไลด์ส่งลูกนี้สวยครับ ดูทางวิลเลียน เลี้ยงป่ะวิลเลียนกระชากแล้ว วิลเลียนกระชากไปแล้วครับริมเส้นวิลเลียนกระชากไปจังหวะนี้ตบเข้า
The chance for Chelsea to attack in this wide area.
มาโมราต้าเรียบร้อย1-0 จากอาบาโรโมราตา
Sort of service Morata was. Poor defending, and it's cost them dearly again. Well, it's certainly their Achilles heel.
แม่
The manager turns away in disgust.
โม ราตา
They have been trying to put this right in training,
แหม โมราต้า
but out on the pitch,
ยิงปุ๊บนี่แฟนบอลที่ สแตมฟอร์ดบริดจ์นี่
well, they are the most porous defence that
ดีใจครับลิโก้พยายามจะ ปัดแล้วก็ไม่ทันครับต้องชมคนเปิดและคนหม่งด้วยครับ
could ever imagine. Really soft. They've conceded another soft goal and they trail again.
สมกันแล้วที่เป็นโปล้ำ หน้าและก็โปหม่ งนะครับผมหม่งได้ดีจริงๆนะ เสียบเข้าสามเหลี่ยมเลย
Well, take another look at this, Alan, sir. You'd have been proud of this one.
นะครับอาบาโร โมรัตะ
Well, he timed the jump and he
นี่ครับเอียง คอนิดนึงแล้วก็หม่งครับนี่
timed the header perfectly. A wonderful example of
สมกับแล้วที่เป็นโปห ม่งกับโปล้ำหน้านะครับ
how to head the ball.
<laughs> แซวแซวแซวหยอกหยอกหยอกครับโมราต้านะ หยอกนะครับแฟนคลับโมราต้าครับผม ทำได้ดีครับอาบาโรโมราต้าครับจังหวะแรกของแกด้วยนะครับสำหรับโมราต้าครับมง ได้
Chelsea are ahead now.
very good จริงๆครับ
Goal for Chelsea.
ก็สำหรับแฟนบอลเชลซีนะครับก็ตอน
29.
นี้ครับ Official Chelsea ครับมีแอปพลิเคชันของทีมเชลซีเลยนะครับโหลดได้ใน
Tom Cairney. McDonald.
App Store แล้วก็ Play Store นั่นเองนะครับผม ก็พิมพ์ว่า เชลซีเลยก็จะขึ้นแล้วตอนนี้
Kevin McDonald.
ก็มีอะไรให้ดู
Now they've got a chance in this part of the pitch.
เยอะแยะครับ แล้วดูจังหวะนี้ครับแม่ของฟูแล่มมิ
He's through here.
ตาวิดแหมจะยิงก็ยังติดบล็อกทางด้านดาวิดลุย
He's blocked the shot well.
ตอนนี้ก็มีประมาณ6แพ้รับบาปในเกมของ Tottenham Hotspur นะครับว่าเล่นไม่
Chelsea in front, Alan, would you say they're in control?
ดีเล่นห่วยครับ มีดาวิดหลุย
No, I wouldn't say that, but certainly they've got their noses ahead.
โมราต้านะครับ ผมมีจอร์จินโญ่ ครับ
They'll take it.
แล้วใครอีกครับ
Well, they're building steadily here, working away.
อีก 3 คนนี่ น่าจะเป็นทางด้านอารอง โซ่หรือเปล่าที่ผมเห็นแฟนพวกแฟน
Kevin McDonald.
เพจนะฮะที่
Got his foot in to cut out the pass.
แต่งรูปว่า 6 นักโทษหรือ 6 แพะนะฮะ6แพะรับบาปไปนะครับผม แต่นั้นก็ประทับใจอย่างหนึ่งที่เกปาริซับลาก้าครับที่ราคาแพงก็จริงแต่
Hazard. Conte.
ของดีนะครับก็พูดเลยว่าดีครับ ไม่ย้อมแมวขายแน่นอนครับผม
Eden Hazard.
เป็นผู้รักษาประตูที่แพงที่สุดในโลกครับรองมา
Mateo Kovacic.
ก็เป็นทางด้านอาริซอนเบ
The attacking team have got a problem here because the opposition are just sitting in and saying, well, you can break us down if you can.
เกอร์ตอนนี้ก็เก็บ clean sheet ได้ เยอะ มากครับ สำหรับอาริซอนนะครับผม
They think perhaps they can't break them down.
น่าตกใจ จริงๆน่าจะเป็นผู้ รักษาประตูที่ดีในฤดูกาลนี้ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
Put away, but not out of harm's way.
ด้วยครับ สามารถแข่งกับ ถุงมือทองคำของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยอย่างเดวิด เคอาร์นะครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูยอดๆเยี่ยมๆอย่างพวกอูโกโยลิส
Mateo Kovacic.
ครับเอเด
This is a very close match.
สันก็โอ้โหโยลิ
Chelsea have the lead at the moment, but that by no means is a certainty that they're going to go on and win it.
ทางด้านอาริซอนก็ เข้ามาทำให้วงการผู้ รักษาประตูสั่นไหวนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีก อาลองโซก็เลี้ยงไปก่อนครับเลี้ยงและให้มาที่เอ็นโกโลกองเต้กองเต้ให้
Here's Conte,
กับจอจินโย
just moving the opposition around, maybe trying to wear them out by
จอจิ นโยไหลมาวิล เลียนตอก
getting them to chase.
แล้วก็กวนต้าเปิดลูกนี้ไม่ถึง
Chance to get the ball in the box.
อาซาครับ
The opposition looked as though they believed they'd get through them, but they haven't, and now they can get on the ball and play.
เขี่ยออก มาก่อนแล้วก็ทางด้านมิโต วิชโอ้โหพักอกยาว ถึง รูดิเกอร์หม่งก็ยังติดมิโตวิชครับ มิโตวิชแกนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มันมีใครใหญ่กว่าแกแล้วครับ ผมอาซาให้มาที่เอ็นโกโล
Eden Hazard. Conte.
กองเต้ล็อกมาแล้วก็ให้จอจินโย
Kovacic.
วาสิตมาที่อาซาครับซ้ายมีอาซาตัดสินใจยิงเบาเกินไปครับ
Got his shot off now.
ตรงทางด้าน ลิโก้ครับผม เซกิโอลิโก้ ซีรี
Mitrovic.
มิโตวิช
Kevin McDonald. Tom Cairney.
มาดูครับผมซีรีส์ครับ
McDonald.
The referee has indicated there will be a minimum
จริงๆ นี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าดีลของซีรีส์นี้ซี
2 minutes
รีหรือซีรีส์ฮะ
It's a good cross.
นะดีลนี้ว่าจะจริงๆว่าเขาจะไปอยู่ทีมที่มันโอเคกว่าทางด้านฟูแล่มครับ
Cleared away, well away from goal.
อารมณ์ดีลเหมือนของอันเดโชเล่ครับผม
They've set it up well for the cross.
แต่อย่างว่า ครับนักเตะนี่ก็ฝีมือดีนะครับตอนที่อยู่ในบุนเดสลีกานะครับผม
Interception here.
ถือว่าดีพอสมควรครับหมดเวลาครึ่งแรกครับ
So it's 1-0 here as the half-time whistle goes.
เชลซีครับนำทางด้านฟูแล่ม1-0ครับจากคนทำประตูครับอาโบโลโมโรต้าลูกเปิดสุดสวยของวิ ลเลียนเข้าหัวโมรา
I think that's a good performance, isn't it, Alan, from him in the first half?
ต้าทำให้ เชลซีเล่นง่าย กว่าเดิมในครึ่งหลังแน่นอน ครับ
Yeah, it was a good first 45 minutes from the lad.
อย่าลืมติดตามครึ่งหลังครับว่าเชลซีนี่จะจบ ยังไงนะครับผมเจอกัน
Got the ball rolling with that goal, and he's been central to most of the good things his team has.
แฟนบอล สิงห์บูและ แฟนบอล
Everyone focused for the start of the second half here at Stamford Bridge.
ถือว่าต้องน่าเห็นใจ สำหรับเชลซีในช่วงนี้ ครับแพ้นัดแรกครับโอ้โหโดนยับเลยครับสำหรับมาริโอซารีครับ ก็ใจเย็นๆครับเป้าหมายของ ทีมเราครับคือรักษาทางด้านเอเดนอาซานะครับแล้วก็โควต้าทางด้าน UCL นะครับผมที่ ผมบอกรักษาเอเดนอาซายังไงเพราะ
David Luiz.
เหมือนว่าจะถ้าสมมุติได้ไป
Marcos Alonso.
UCL แกจะต่อสัญญาอะไรประมาณนี้แหละครับผม
Marcos Alonso giving it all.
จะไม่ไปแน่นอนครับอู้ยิงจังหวะนี้
Has a go here!
ติดสายก้อยนิดนึงครับสำหรับเดชูเล่ครับแต่บอล
Not far away at all. Well, if they keep creating chances, I'm sure they'll take one.
มันไม่โค้ง เท่าไหร่ครับ
That was a decent effort, you know.
ติดไซ ก้อยเหมือนจะฮุบครับลูกยิงคล้ายๆ
An optimistic effort,
แดเนียลสเตอร์ริดที่ ยิงทางด้านเชลซีครับ
and he couldn't hit the target. It's wide of the target.
ยิงไปไซ ก้อยมันไม่โค้ง
Alan Smith. He has scored from those kind of distances.
ครับผมก็โค้ง
Not this time.
รู้อีกทีก็โค้งก็ชนป้ายแหละ นะครับผม เกปาอาริซาบาก้าครับบอกให้แฟนบอลเชลซีรู้ครับว่าเขานี่ของจริงครับด่ากองหลังเชลซีมาแล้วด้วยครับดาวิดลุยนี่ขังๆขึมๆนี่โหดๆนี่ลูดิเกอร์นี่นักเลงครับโอ้โหเจอเกปาด่ายับเลยครับเกม
Morata.
Tottenham Hotspur ครับ รั่วจริงครับ แล้วสุดท้ายก็นักเตะไม่ค่อยฟิตนะครับที่ผมไปดูข่าวมา ที่แพ้เพราะไม่ฟิตอะไรประมาณนี้ครับ
N'Golo Kanté.
คอร์ดมาโมราต้าอีกลูกครับ
Cross towards Alvaro Morata.
ต้องเซฟครับลิ
It's come off the goalkeeper, still in play.
โก้ ต้องเคลียร์ด้วยครับผมแหม ยิงไม่ ค่อยเป็นครับแต่ห
Well, the keeper just kept his team in this match.
ม่งนี่ชำนาญ การเลยครับผม
It could have been all over if that one had gone in.
ชำนาญ การพิเศษครับ อาโบโรโมราต้า
You never know, that might just be the turning point in this match.
เอเดนอาซา กระชากไปจังหวะนี้อา
Well, he's got support here.
ซา
Now, this is an interesting attack.
ล็อกเข้าขวาอาซาดึงเข้าซ้ายกระชากอีกทีหนึ่งอา ซาม้วน
Very good shielding of the ball.
อาซายังไปเองให้มาที่มาคอสอ ลองโซ
Marcos Alonso.
อลองโซให้กับทางโควา
Kovacic.
สิตเปิด
Well, the cross doesn't get past the first man.
มาก็ยังติด จังหวะนี้ลูดิเกอร์เบิ้ลมา
Willian.
วิลเลียนไหลมาที่อาซา
Hazard. Kovacic!
ยิงจังหวะนี้ลิโก้ต้องปัดครับ
Turned aside there by the keeper.
มาร์ติโอโควา สิตครับยิงไปครับลิโก้ครับต้องพุ่งไปปัดเลยครับผม
It's going to be Chelsea's corner.
นี่ครับดูจังหวะของโควาสิตซัดด้วยซ้ายครับบอลจะไปเสียบเสาไกลครับแต่ลิโก้ครับผม ปฏิกิริยาแกว่องไวครับแม่ดีใจครับเย่โอเยอีเยอีเย เป็นเตะมุมของเชลซีครับลูกสูตรแกเยอะครับเชลซีช่วงนี้ครับ เปิดมาของวินเลียนมงลูยังปัดครับลิโก้
Here comes the corner. How did he save that?
แม่วันนี้ครับเซฟ
He's one of the best in the business from those kind of situations.
อุตรุดจริงๆครับสำหรับลิโก้
Absolutely brilliant.
แล้วก็ทำการเปลี่ยนเชสฟาเบกัส
Action on the benches.
ลงมาทางด้านมักเตโอโควาซิตครับ
Both teams are going to make a substitution.
ฟาเบกัสเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นนะครับที่ ทักษะการใช้เท้านี่ very good จริงๆครับ
Willian.
โฟซูแมนซ่าวันนี้ก็ลงนะครับเด็กยืมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผม
Conte. Change of direction infield. Fabregas.
เซ คิโอลิโก้
Nice interplay between the two of them. Not rushing it here.
เอ็งโกโลกองเต้นเล่นกับ เชสฟาเบกัส
Moving from one side to the other.
ฟาเบกัสให้มาที่บิลเลียน
Willian.
กวนตาเปิดมาจังหวะนี้อาซาจะขึ้นไปแย่งมงครับ
Azpilicueta. Defensive clearance there.
ติดโอซูเมน ซา
Well, they're doing their marking properly at the corner here. It Looks like it anyway.
ดูจังหวะครับ เซกิโอลิโก้ครับผม เซฟลูกนี้ครับพุ่งไปปัดนะเรียบร้อยจริงๆครับ ลูกโมราต้านี่รับยากครับผมถ้าสมมติปัดได้นี่โอ้โหแกนี่เป็นที่ของโลกด้วยซ้ำไปนะโมราต้านี่หม่งดีจริงๆแล้วคอสมาจังหวะนี้ครับ
They get it away.
เขี่ยออกมาอาซาพยายามจะเอาบอลครับแต่ก็เจอฟูแล่มแย่งไปอันเดโชเร่ดึง
Andre Schürrle.
นั่นมิสโตวิชให้ที่อันเดโชเ
Mitrovic. Time for the substitutes, I think, for Chelsea.
ล่ตอกส้น โอซูเมนซ่าครับ
Tom Cairney.
และดูครับจังหวะของทางด้านฟูแล่มขึ้นเกม น่ากลัวครับ
It's good work between these two.
เอาของเชล ซีนี้จะรับดีหรือเปล่าต้องดูสมาธิใน
Andre from Zambo Anguissa.
เกมนี้ต้องชมลูดิ
Well, it's an important area to win back the ball, that.
เกอร์ครับดักบอลได้ทัน ไหลมาให้กับอาโบโรโมราต้ากระชากไปแล้วโมราต้ากระชากไปพื้นที่ว่าง ล็อกเข้าขวาให้มาที่อลองโซ
Morata with a chance to get away. Marcos Alonso.
มาคอสอลองโซสับหลอกนิดนึงมาที่จอจินโย
Jorginho. Now, can he take them on?
ยังให้ฟาเบกันยิงยังติดครับผมแม่
Shots on! Oh, charged down.
โอ้โห
Any danger to the goal is gone with that clearance.
เอาละตั้ง กันเกมกันใหม่ครับเกมบุกของเชลซียังต่อเนื่อง
Strange game at the moment, the attacking team having all the ball, but
เอ็นโกโล กองเต้ให้มาที่วิลเลียนล็อกเข้าขวายิงเลยครับตรงตัว
got his shot off now.
ลิโก้
What a fine save.
เปิดมาของลิโก้โอ้โหดาวิดลุยครับดักได้เอ็นโกโลกองเต้ครับเก็บบอลได้กองเต้สไลด์
N'Golo Kante has given it away.
เจอสไลด์ขวางครับ
Mitrovic.
ดูบอลขึ้นของท่านฟูลแลมฮะ น่ากลัว เหมือนกันก็ขึ้นทีนึงขึ้นเยอะกว่ากองหลังเชลซี
Tom Cairney. Now here's a chance to get at the opposition.
ด้วย คอสมาจังหวะนี้สีลีมิตโตวิชยิงโอ้โห1-1จากมิตโตวิชโอ้โห โอ้สุดยอดครับ
You don't always see it when the players run over to celebrate with the manager, but
สุดติ่งจริงๆ ลูกยิงลูก นี้ครับโอ้โห หมดปัญญา เซฟเกปาอาลีซาบาลาก้า
this boss he's got a close relationship with his players.
ครับ
You could see it there.
มิตโตวิชทำพิษเชลซีนะครับมีข่าวกับเชลซีนะครับสำหรับกองหน้าคนนี้ครับแต่วันนี้ซัดให้รู้แล้วว่าเขาของจริงครับ โอ้เรียบร้อยเลยครับผม หมด สิทธิ์ครับหมดปัญญาเลย
Well, there's a goal that's
ครับกองหลังเชล
perhaps not gone according to the script here.
ซีกับผู้รักษาประตูคอส มาจังหวะนี้
They just picked their moment to get forward after a lot of defending.
โห ไหล ไม่มีใครประกบ
Yeah, and they can thank the defenders for that, but when they did get the ball, they moved it forward really quickly.
ครับ ปล่อยให้ฮับบอล เล่ ลงก็
They were ruthless there.
พูดเลยว่าฟอร์มกำลังดียิงอย่างนี้ก็เฉียบคมจริงๆครับเกป้าพยายามจะพุ่งไปก็พุ่งไม่ถึงครับผม แม่มิโตวิชครับ วันนี้เอาเลยครับเอาเชลซีจนได้นะครับกองหน้าเบอร์9ของฟูลแลม โอ้โหดเว้ย โหดนะเนี่ย
Substitution for Chelsea coming off the pitch,
โป้งหายโป้งหายครับ มาเลยครับโอลิเย่ชิลูครับกองหน้าอารมณ์คล้ายๆมิโตวิชครับแต่ว่าอารมณ์เท้าซ้ายครับ
number 29, Morata, to be replaced by
ผม แล้วก็เป็นศิลปิน
number 18,
It is
มากกว่าทั้งนั้นมิโตวิช
Diego
level.
แน่นอนครับคนนี้ช้าที่ผมว่าเหมือนกันก็คือความช้านะครับเหมือนกัน
Both sides have scored here now.
Alexander Hitchens.
ครับผมแต่ว่าอย่าให้เข้าข้างที่ถนัดนะครับโป้งหายเหมือนกันนะ
Here's Antonio Rudiger.
นะสำหรับทางด้านโอ ริเอชิลูครับและ
He screened the ball well there.
ลูกกลางอากาศก็ดีเหมือนโมราต้าครับ
Azpilicueta.
แต่ สิ่งที่ดีกว่าโมราต้านั่นก็คือการชิ่งบอลนั่นเองครับ
They could pose some danger now.
แกนี่เป็นกองหน้าสายแปะนะครับผม กองหน้าเป็น
Important challenge now, he must get the ball away.
อาแปะฮะ กองหน้าสายอาแปะครับแปะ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 ฮะ
Corner. And here's a possibility
แปะให้ แปะให้ครับ
of making a chance to go in front.
แต่แล้วก็แกก็เล่นเข้าขากับเอเดนอาซาได้ดีด้วยนะสำหรับทางด้านโอริเยชิลูครับ ช่วงที่โมราต้าได้เป็นตัวจริงก็เขากลับมายิงได้นะครับผม ตอนนั้นที่ยิงได้ปุ๊บหูร้องไห้เลย ไม่รู้ร้องไห้หรือ
In from Willian from the corner.
เปล่าแต่ว่าอาการแกบอกว่าแก ร้องไห้นะครับผม
Defended well.
ทำให้ ฟอร์มนี้ก็อีกนัดสองนัดมาแกก็ยิง
That's an easy interception.
ต่อเนื่องเรื่อยๆ
The pass wasn't really
ครับจนทุกวันนี้ครับ
a very thoughtful one.
ล้มเอาล้มเอาเลยครับผมแหมไม่รู้จะล้มไปถึงไหนครับไม่รู้ว่าโปรล้มหรือโปรไรครับ
Jorginho is the man who's getting the ball in key areas for his team.
ผม <laughs> ล้มไม่พอครับล้ำหน้า
As well as I've seen him play for a while.
ด้วยครับผม โอ้โหอาปาโลโมราต้าครับ
Conte.
ไม่รู้ว่าแกแบบ เอ๊ะยังไงครับลาลิก้าสเปนล้มปุ๊บเป่าปั๊บอย่างนี้หรือไงครับเพราะแกเคยให้สัมภาษณ์อยู่ว่าลาลิก้าสเปนที่
Now Rudiger. Azpilicueta. Trying to find an opening.
ถ้ารู้ว่าผู้เล่นล้มปุ๊บกรรมการที่จะแบบอารมณ์แบบ
Not panicking.
ดูแลนักเตะดีแล้วก็เป่าปิดปิดปิดเนี่ยเป็นไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าแกก็ล้ม
Is this going to end level, or are we going to get a winner in the closing minutes?
ง่ายจริงๆนะครับผม เจอปั๊ม ไปครับเอ็นโลงเต้ครับ
It'd be tough for any team to lose this, but what a win it would be if there is a successful side.
ไปปั๊ม ทางด้านซีรีส์ครับ ผม เปโดโรดิเกสครับลงมาแล้วครับ
Substitution for Chelsea.
แทนทางด้านวิลเลียนครับเชลซีเปลี่ยนครบแล้วนะครับผมวันนี้เราไม่ได้เห็นลอสบาร์กลีย์ครับเป็นเชสฟอร์เบกัสแทนครับ และสำรองอีกคนหนึ่งที่น่า
10 minutes left
สนใจนั่นก็คือท่านวิก เตอร์เมอร์เซสครับวันนี้ก็หมดสิทธิ์ลงสนาม
of regular time.
เรียบร้อย แล้วครับ
Throw to come up now after the ball's gone out.
1แต้มของท่านฟูแล่มถือว่าดีพอสมควรครับเชลซีนี่แต้มเดียวถือว่าไม่ดีเลยครับผมไม่รู้ว่าทั้งสเปอร์และอาร์เซนอลนี้จะเป็น ยังไงครับ
Andre Frank Zambo Anguissa.
พื้นที่ที่4ของตารางนี้ ก็ถูกสเปอร์แย่งไปแล้วครับ
Opening them up with a through pass. Well, the goalkeeper's got there, but only just.
สำหรับเชลซีนะครับผม ก็ต้องลุ้นกันสำหรับแฟนบอลเชลซีนะครับลุ้นให้ Tottenham Hotspur ครับแพ้อาร์เซนอลนะครับผม แล้วก็เชลซีเราต้องชนะด้วยนะครับแล้วก็ยิงเยอะๆครับผมหวังว่าน่าจะยิงเยอะๆให้พวกผมนะครับผมนะฮะมาริโอซา
Hazard. Couldn't keep it in play. It's gone out for a throw. I think the coach will be
รีครับ ช่วยหน่อย ครับผม
considering his options on the bench.
ทีมเรานี่ต้องการแต้มครับ โจฮันสันครับลงมาแล้วครับผม หมายเลข8โจฮันสัน
7 minutes to go. Hazard. David Luiz.
เอ็นโกโลกองเตให้มาที่อาซาเล่นกับจอจินโยไหลมาเชสฟาเบกัส
Conte. Eden Hazard. Cesc Fabregas.
จอจินโยครับให้มาเอเดนอาซาล็อกอาซาเปิดโอ้โห
Jorginho. Hazard. Decent cross, but no one to benefit from it.
ลอง โซ่ครับบอกแกขึ้นอย่างกับกองหน้าเลยนะ
Going to see a substitute coming on
ครับบอลอยู่ที่โอริ เย่ชิลูเข้าซ้ายไหลมาที่จอจินโย
for the away team here.
ดึงจังหวะ หลอกจอจินโยกระชากไปริมเส้นเปิดมาชิลูมงแม่
Supporting player alongside. Giroud! He's set the emotions in this stadium all right.
ชิ ลู
His team are loving this.
โอริเย่
Well, he's going to make the headlines, and why shouldn't he after that late goal?
ชิ ลู ชิลู
So a goal for Chelsea.
โอ้จอร์ดิน โญ่ครับทำได้
I think he's picked him out from that left-hand side.
ดีครับจังหวะนี้ ดึงเข้าขวา แล้วก็เปิดเร็วเลยครับชิลูนี่โอ้
Wonderful delivery. A really accurate cross.
โหมงไกลด้วยครับแต่ทิศทางนี่เป๊ะจริงๆครับสำหรับโอลิเย่ชิลูครับ
And that's a goal well worth analysing again.
ลิ โก้นี่พยายามจะ พุ่งไปปัดก็ไม่ถึงครับลูกบงของชิลูนี่แรงมันไม่แรงครับแต่ว่าทิศทางนี้มันได้ครับแล้วก็โอ้โหบอลนี้ก็สูง ลิโก้ก็พุ่งไม่ถึงแล้วครับผม แหมจังหวะเหมือนไม่มีอะไรครับแต่เชลซีทำแล้วครับผม
We had seemed to be stuck in a bit of a stalemate in truth,
ทำให้ มันเป็นจริง สักเรียบร้อยนะครับ 1 ลูกครับแล้ว
but this very, very late goal has changed that.
ตอนนี้ครับเชลซีบวกเป็น 2-1 ครับ
Well, they're two men forward and they've got the reward.
3 แต้มสำคัญนะครับผมพูดเลยว่า3แต้มสำคัญครับ
Johansson. The number's gone up as far as added time is concerned.
ต้องเร่งหน่อยครับสำหรับฟูแล่มถ้าอยากเอา 1แต้มกลับไป
It's 4. Yeah, nervous moments to come here because
ที่ถิ่นของตัว เองครับสแตมฟอร์ดบริดจ์นี่ให้กันยากด้วยครับ
the home team leading by a goal.
ผม
It's not looked a secure lead to me. Time is against them, and they're still having a real go.
ดูครับโอ้โห เล่นแปะ กันไปแปะกันมาเสียบอลจนได้ครับทดเวลาบาดเจ็บ 4 นาทีเอ็นโกโลกองเต้ให้กับชิลูชิลูล็อกเข้าขวาให้มาที่เชสฟาเบกัสเอ็นโกโลกองเต้
Conte. Now Fabregas.
ฟาเบกัสเจอ
Fabregas gives it away here.
แย่งไปเลย
Johansson.
โจฮันสันให้มาที่มิสโตวิดครับ มิสโตวิดโอ้แทงมาให้กับอเดโชเล่ ไม่มีแรงที่จะ
Clever thought with the pass, but the execution was not good.
วิ่งแล้วโชเล่ ก็น่าจะหมดเวลาการแข่งขันแล้วครับเรียบร้อยครับเชล ซีเก็บ 3 แต้มเฉือนเอาชนะทางด้านฟูแล่ม2-1ครับจากโอลิ
That's the final whistle. It's a win for Chelsea. Well, those bragging rights have gone up in smoke.
เย่ชิลู คนทำประตูขึ้นนำ ให้เชลซี
They had the chance to win this derby
ครับ แล้วอีก 2 คนที่ทำ
without losing it.
ประตูได้ในวันนี้ก็คือ
I don't know if the occasion got the better of them because
เมโตวิชครับบอลเล่สุดสวยเลยแล้วก็อัลบาโรโมรัตตา
they weren't quite themselves today, and that's what hurt.
ครับเชลซีทำลูกโหม่งได้ นะครับในวันนี้ ก็ 2 ประตูครับโอซูมันซ่าก็เข้ามาทักทายโอลิเย
I think he was the best performer in a good team today.
ชิลูว่าเฮ้ยเป็นไงเพื่อนโอ้ โห เป็นไงโอ้
What a time to step up to the plate.
ขอบคุณมากนะเพื่อนนะ
But big players respond to the big occasion.
<laughs> นะครับ ก็จบกันไป แล้วนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดของ
He certainly did there with that late one.
เชลซีฟูแล่มครับอย่าลืมไปติดตามคู่อื่นด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe ช่วยกดให้เราด้วยนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้ผมพากได้โอเคมัน top form จริงๆครับเจอใหม่นัดหน้านะครับสำหรับแฟนบอลเชลซีครับแฟนบอลสิงห์บลูทุกท่านนะครับ See you.